สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยและสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมครับ ทุกเสาร์เว้นเสาร์นะครับท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงทันโลกกับมก.ที่จะนำเสนอเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจในขณะนี้โดยผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับและในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการลอยกระทงลอยกระทงด้วยกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติเป็นอาหารปลาก็ได้และยังสวยงามอีกด้วยนะครับเชิญพบกับอาจารย์จิตโสพินได้ในช่วงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในช่วงทันโลกกับมก.ช่วงนี้จะนำเสนอสาระน่ารู้จากแวดวงต่างๆ โดยผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นวันขึ้น 15 ข้ามเดือน 12 นั่นก็คือเป็นวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ วันลอยกระทงนั้นถือได้ว่าเป็นประเพณีที่สวยงาม เป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย แต่เราจะลอยกระทงอย่างไร เพื่อไม่ให้ทำลายสภาพแวดล้อม ไม่ให้ทำลายสิ่งแวดล้อม วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.งามทิพย์ ภู่วโรดม อาจารย์จากภาควิชาเทคโนโลยีการบรรจุ คณะอุตสาหกรรมเกษตร มาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ อาจารย์คะ เคยได้ยินชื่อ KU Green มานานแล้ว แต่ KU Green คืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ
อยากให้อาจารย์แนะนำสักนิดนึง
ค่ะ KU Green เป็นภาชนะบรรจุที่เรา ทำมาจากมันสำปะหลังนะคะวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยเพื่อจะใช้เขาเป็นภาชนะบรรจุอาหารใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไปแล้วเขาจะย่อยสลายได้เองในธรรมชาตินะคะถ้าเราสามารถเก็บรวบรวมมาเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นไปทำเป็นอาหารสัตว์หรือว่าไปทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตอนที่เราคิดวิจัยเรื่องนี้เนี่ย จุดประสงค์แรกของเราก็คือทำอย่างไรเราจะเพิ่มศักยภาพการใช้ประโยชน์ของมันสำปะหลังในบ้านเรานะคะเพื่อให้เขามีราคาที่เหมาะสม เกษตรกรไม่เดือดร้อนกับอีกอันหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากเราใช้ภาชนะบรรจุอาหารประเภทใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเราใช้กันเยอะมากแล้วก็ภาชนะนั้นมักจะเป็นวัสดุที่ไม่ย่อยสลายแล้วก็ยังทำให้เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะจากแนวคิด2อันนี้เนี่ยดิฉันกับ รองศาสตราจารย์สายสนมเราก็ทำวิจัยร่วมกันมาเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปีแล้วจนกระทั่งประดิษฐ์ออกมาได้เป็นภาชนะบรรจุ KU Green ที่เอามาใช้กันทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้ว KU Green มาเกี่ยวข้องกับการลอยกระทงได้ยังไงคะอาจารย์
ค่ะถ้าเราดูที่เนื้อของ KU Green นะคะเราจะเห็นว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับโฟมนะคะคล้ายๆโฟมพลาสติกที่เราใส่อาหารเราก็มาคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
KU Green ของเราที่เราผลิตในโรงงานต้นแบบของเราเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นเหมือนของเสียอาจจะมีบิ่นมีร้าวนิดๆหน่อยๆจะทิ้งไปก็เสียดายเราก็มานั่งคิดว่าน่าจะไปทำสิ่งประดิษฐ์ที่ทดแทนโฟมได้นะคะแล้วบังเอิญประจวบเหมาะกับช่วงนั้นเนี่ยใกล้กับพิธีลอยกระทง ท่านรองศาสตราจารย์ดร.นภาวรรณซึ่งดูแลโครงการนี้อยู่เนี่ยท่านก็ประสานไปที่จังหวัดสุโขทัยนะคะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยว่า น่าจะร่วมกันจัดพิธีลอยกระทงที่เป็นพิธีประจำปีของสุโขทัยเนี่ยให้มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเนื่องจากเราพบว่าประเด็นการใช้กระทง ที่ทำจากโฟมเนี่ยทำให้เกิดปัญหากับสิ่งแวดล้อมมากน่าจะเอาอันนี้ไปทดลองใช้เพราะว่าเรามีข้อมูลว่าเมื่อเราใส่เข้าไปใน น้ำเนี่ยแล้วก็ในนั้นมีเป็นแหล่งเลี้ยงปลาอะไรนี่นะคะปลาจะมาบริโภค เจ้ากระทงนี้หมดภายในพริบตาเดียวนะคะเราก็นำเสนอแนวคิดอันนี้กับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็เห็นชอบก็เลยเป็นที่มาของการเอา
หมดไป
KU Green ที่อาจจะเป็น defect เล็กๆน้อยๆเป็นของเสียจากโรงงานที่เอามาใส่อาหารไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะก็เป็นกระทงชิ้นแรกเป็นกระทง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายหลายสิ่งแล้วฮะ
ทราบว่ามีการประกวดกระทงด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ ค่ะ พอเราไปจัดงานร่วมกับจังหวัดสุโขทัยเราก็ได้กระทงที่สวยงามมากแล้วก็ต้องกราบขอบคุณท่าน นายกรัฐมนตรีนะคะท่านลอยกระทงที่ทำจาก KU Green นะคะแล้วก็ทำให้ประชาชนรู้จัก KU Green ที่เป็นกระทงอีกมิติหนึ่งนะคะพอปีรุ่งขึ้น เราก็ทำ จัดประกวดกระทงประดิษฐ์จาก KU Green ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์คือธกส.เพราะธกส.กับมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเรามีงานวิจัยร่วมกันหลายเรื่องมากนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 36 ปีคือปีที่แล้วของธกส.เนี่ยเราก็เลยจัดงานประกวดกระทงประดิษฐ์จาก KU Green ปรากฏว่าได้กระทงที่สวยงามมานะคะแล้วประชาชนก็เริ่มรู้จัก KU Green เอาไปใช้ทำกระทงกันมากมายนะคะแล้วก็หลังจากงานนั้นเนี่ยก็มีคนที่มี ความคิดสร้างสรรค์เอาไปประดิษฐ์เป็นสิ่งอื่นเป็นของชำร่วยงานแต่งงานหรือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆได้อีกนะคะ
ค่ะอาจารย์คะได้เห็น KU Green แบบนี้แต่ไม่ทราบว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนคะอาจารย์
ค่ะKU Green ตอนนี้นะคะถ้าจะซื้อปริมาณมากและอยากได้ส่วนลดเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ก็มาติดต่อที่อาคารโรงงานต้นแบบในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ถ้าซื้อย่อยสำหรับผู้บริโภคทั่วไป ในมหาวิทยาลัยเราก็มีแหล่งจำหน่ายอยู่ 2 จุดนะคะคือสหกรณ์ร้านค้ากับห้องจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับภายนอกเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก Golden Place นะคะให้เอาไปวางจำหน่ายโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็มี Lemon Farm แล้วก็ยังมีร้านสหกรณ์พระนครนะคะถ้าดิฉันกล่าวไม่หมดต้องขอประทานโทษท่านที่เคยอนุเคราะห์ให้เราไปวางจำหน่ายด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีหลายๆแห่งนะคะที่เริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนเนี่ย 2-3 แห่งติดต่อมาทางที่โรงงานต้นแบบขอซื้อไปใช้ในโรงอาหารนะคะคือแทนที่จะให้นักเรียนเนี่ยใช้ภาชนะโฟมหรือพลาสติกใส่อาหารที่จะพร้อมบริโภคแล้วก็ทิ้งไปเลยเขามองเห็นว่าเขาต้องการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมกับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเราพยายามจะ สื่อไปถึงท่านผู้บริโภคก็คือว่า ภาชนะ KU Green เนี่ยทำมาจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่เราแต่งเติมลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยใช้ใส่อาหารได้อย่างปลอดภัยเราไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะมีสารพิษออกมาปนเปื้อน เราพยายามจะสื่อตรงนี้ไปว่าใช้ KU Green นอกจากรักสิ่งแวดล้อมแล้วเรายังรักสุขภาพเราด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ทราบว่าไอ้สิ่งที่เข้าไปสะสมเราที่มาจากภาชนะบรรจุที่เราไม่อยากจะได้เนี่ยวันหนึ่งเขาจะทำให้เกิดอะไรกับเราบ้างนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เรามองเห็นมากๆก็คือสารที่เป็น โครงสร้างของพลาสติกนะคะซึ่งอาจจะหลุดออกมาปนกับอาหารโดยเฉพาะอาหารร้อนนะคะเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเสียดายตังค์บางคนอาจจะบอกว่า KU Green แพงไปนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเราคำนวณให้ดีนะคะประเทศไทยเราเนี่ยค่ากำจัดขยะโฟมเนี่ยแพงกว่าค่าผลิตโฟม นะคะ ถ้าเราเอาค่ากำจัดที่ทุกคนจ่ายท่านจะไม่ใช้ท่านก็ต้องจ่ายเพราะเป็นภาษีเนี่ยนะคะเอามารวมกับราคาต้นทุนของโฟมแล้วเนี่ยแพงกว่า KU Green นะคะแต่ว่าสิ่งที่แพงที่สุดก็คือสุขภาพของเรา
ใช่
นะคะอีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านผู้ชมก็คือว่า เราได้รับความอนุเคราะห์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงท่านปลอดประสบท่านปลัดกระทรวงท่านเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์แล้วก็เข้ากับ กิจกรรมของกระทรวงในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทางกรมอุทยานซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงเนี่ยนะคะได้ทำสัญญาซื้อขายภาชนะ KU Green กับมหาวิทยาลัยเพื่อนำไปใช้ในอุทยานทุกแห่งทั่วประเทศ ทางกรมเนี่ยได้ออกประกาศไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่า นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ ห้ามนำโฟมเข้าไปใช้นะคะ แล้วก็ จะมีประกาศต่อเนื่องออกมาอีกว่าถ้าเกิดมีการนำภาชนะพลาสติกบางอย่างอย่างเช่นขวดน้ำซึ่งยังจำเป็นอยู่เนี่ยจะต้องมีการมัดจำที่ประตูทางเข้า นะคะแล้วถ้าเกิดเข้าไปในนั้นท่านจะใช้ภาชนะอะไรก็มีภาชนะ KU Green ไว้บริการหรือถ้าหากท่านประสงค์จะใช้ใบตองใบไม้ทางอุทยานก็ยินดีนะคะแต่ว่าทุกอย่างต้องเป็นวัสดุย่อยสลายได้ ซึ่งตรงนี้เป็นการจุดประกายให้คนไทยรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็นับได้ว่าเป็นมุมมองใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะอาจารย์
ค่ะ
และทราบว่าผลิตภัณฑ์ KU Green ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของนักวิจัยนะคะ
ค่ะ
อันแรกจะเรียกว่าเป็นรางวัลก็ยังไม่เชิงอันแรกเนี่ยเราได้รับสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิทธิบัตรภายใต้ชื่อของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฉบับแรกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปร่วมงาน ที่บรัสเซลส์ชื่อ Eureka 2000 นะคะปี 2000 ก็ไปได้รับรางวัลจากหน่วยงานที่มาจากประเทศฝรั่งเศสซึ่งเขาจะมีกรรมการมาจากหลายประเทศนะคะคนที่ให้รางวัลเราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มาจากประเทศฝรั่งเศสเขามองเห็นว่าเรา KU Green เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพทางการตลาดสูงเขาก็เลยให้รางวัลที่เรียกว่า High Potential in EU Market ให้กับเรานะคะ
อาจารย์คะอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่ค่ะว่า
ค่ะ
มีหลายๆประเทศที่สนใจไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยทางด้านเทคโนโลยีเขาจะต้องค่อนข้างจะดีกว่าเราแล้วทำไมเขาถึงได้มาสนใจผลิตภัณฑ์ของเราล่ะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็แปลกนะคะอาจารย์วันที่เราไปเสนอที่เบลเยียมเนี่ย ทั้งคนเยอรมันและคนประเทศใกล้ๆนั้นนะคะก็มาตื่นเต้นกันเหมือนกับเขายังไม่เคยเห็นนะคะแต่ในทางด้านนักวิชาการเนี่ยเราก็มีการสืบค้นข้อมูลกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าเทคโนโลยีของเขาก้าวหน้ากว่าเราในบางประเด็นแต่อะไรที่เป็นของบ้านเราเนี่ยเราต้องเก่งกว่านะคะ นั้นตอนที่ดิฉันเข้าไปอยู่ในวงการนี้ใหม่ๆก็เราก็พยายามดูว่ามีใครเขาทำอะไรบ้างนะคะเราก็เริ่มต้นไม่ได้ช้าไปกว่าประเทศเหล่านั้นแต่ว่าเราก้าวหน้าได้เร็วกว่าเขา ของเยอรมันของอเมริกาตอนนี้ยังไม่สามารถ ผลิตออกมาในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงพาณิชย์ได้นะคะเขามีการวิจัยมีการคิดค้นแต่แนวทางเนี่ยก็จะไปกันคนละแบบเราก็ไม่ทราบเขาเขาก็ไม่ทราบเราว่าใครทำกันอย่างไรแต่ว่าดูแล้วก็พอจะเดาๆกันได้แต่ว่าสูตรเนี่ยเราไม่ทราบกัน แป้งของเขาก็ไม่ใช่แป้งของเรานะคะเขาเอาแป้งมันเราไปทำเขาก็ทำไม่ได้แป้งของเขาแป้งข้าวโพดแป้งมันฝรั่งเอามาทำก็ไม่ได้แบบนี้นะคะนั้นสูตรใครสูตรเขาแต่ว่าของเราเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของต้นทุน นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานเรื่องวัตถุดิบเรื่องเครื่องจักรประเทศเหล่านั้นยังทำไม่ได้เพราะแพงกว่าเรา 2-3 เท่าแล้วก็ lab scale เล็กๆนะทำได้อยู่ในห้องปฏิบัติการยังไม่สามารถออกมาขายได้
และในแง่เทคโนโลยีการทำล่ะคะอาจารย์เขาจะล้ำหน้ากว่าเราไหมคะเทคโนโลยีที่จะสมมุติว่าได้สูตรมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ คือเครื่องของเขาเนี่ยอาจจะดีกว่าเรานะคะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ปัจจัยไม่ใช่หัวใจหลักในการประดิษฐ์ KU Green หรือภาชนะย่อยสลายจากแป้งนะคะหัวใจอยู่ที่ว่าความแข็งแกร่งความทนทานการใช้งานเราจะใช้ เครื่องที่ดูเหมือน ไม่ไฮเทคโนโลยีเหมือนเขานะคะแต่ว่าชิ้นงานเราดีกว่าอันนั้นคือเป้าหมายหลักของเราเครื่องเราไม่ต้องสวยก็ได้แต่ว่าทำงานได้นะคะ
เป้าหมาย ค่ะอาจารย์ในวันนี้นะคะรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้กรุณามาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเรากราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะและกลับมาพบกับช่วงของทันโลกกับมก.ได้ใหม่นะคะอาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด คุณภาพและเป็นธรรม
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง